สวัสดีครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุนะพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้อง กะจะมาลมหรือว่ามาเว้ากันในเรื่องราวของการเปิดนำใช้เนาะ เงินหยวนอยู่ในธนาคาร ECBC เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นธนาคารหนึ่งเนาะที่ว่าตั้งอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ที่ว่าเปิดชำระเงินหยวนผ่านธนาคารได้แล้วเนาะ ถือว่าเป็นข่าวแบบ บ่าวนุฟังเบิ่งกะแบบบางครั้งอาจจะบ่สามารถใช้ในประเทศเฮาได้เนาะพี่น้อง ก็คือแบบว่าเพียงแต่เปิดใช้ในธนาคารเนาะ ก็คือแบบสามารถชำระสินค้าต่างๆ ผ่านธนาคารได้ แต่ว่าในประเทศลาวอาจจะบ่นำใช้ อันนี้ก็ยังบ่ค่อยฮู้ข้อมูลจะแจ้งเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือเนาะครับ มุมมองของคนลาวคือบ่าวนุเนาะพี่น้อง ว่ามีความรู้สึกจั่งใดกับการที่ว่าเปิดใช้เงินหยวนเนาะพี่น้อง ในประเทศเพื่อลดบ่ให้เงินบาทมีอิทธิพลในประเทศลาวเนาะพี่น้อง ถือว่าต้องบอกเลยเนาะครับ ในการที่แบบว่า ตามที่บ่าวนุเกิดขึ้นมาเนาะพี่น้อง แบบว่าอายุประมาณส่ำนี้เนาะ กะ 20 กว่าปีนะ ที่แบบเคยใช้เนาะครับ การที่แบบเงินหยวนจะเข้ามามีอิทธิพลอยู่ในลาว บ่าวนุก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ยากเนาะพี่น้อง เพราะว่าการที่แบบสินค้าแต่ละอย่างเนาะ เพราะว่าเฮากะนำเข้าจากประเทศไทย กะแบบว่ามีความคุ้นเคยเนาะพี่น้อง มีความคุ้นเคย แล้วกะมีความใกล้ชิดกับประเทศไทยมากหลายกว่าเนาะ บ่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ เนาะพี่น้อง ที่ว่านำเข้ามานะ ก็ล้วนแต่เป็นสินค้าทางประเทศไทยเนาะ บ่ว่าจะเป็นรถรางพาหนะ แล้วก็การที่แบบใช้จ่ายเงินเนาะ ก็ต้องแบบเงินไทย ถือว่าเป็นเงินที่ว่ามีอิทธิพลอยู่ประเทศลาวก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพียงแต่การเปิดนี่ บ่าวนุเชื่อว่าอาจจะเปิดเพียงแต่การชำระสินค้าต่างๆ เนาะ หรือว่าการเปิดนำใช้ตัวนี้เนาะ เงินหยวนบางครั้งอาจจะแบบเกี่ยวกับเพื่อให้เงินหยวนมีบทบาทในประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อแบบชำระสินค้านั่นนี่ แต่ว่าสิ่งที่คนลาวนิยม หรือว่าสิ่งที่คนลาวหมายปองเนาะพี่น้อง มีเงินอยู่สองสกุลหลักๆ เนาะ ก็คือเงินบาทกับเงินโดลาร์สหรัฐ เพราะว่าตามที่อยู่แขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้อง บ่าวนุเคยถามหมู่คนหนึ่งที่เขาเจ้าไปอยู่แขวงบ่อแก้วว่า ชำระสินค้าทางนั้นคือหยัง แบบการเงินคำเนาะพี่น้อง การชำระสินค้าทางนั้นใช้เงินตราประเภทใดเนาะ ก็คือประเทศใดแน่ เพิ่นว่าจะใช้อยู่สองประเทศหลักๆ เนาะ ก็คือเงินหยวนกับเงินบาทเนาะ ถ้าว่าสินค้าส่วนมากก็จะใช้เป็นเงินบาทเลยพี่น้อง เพราะว่าแบบแขวงบ่อแก้วนะ ที่ว่าเป็นอยู่หม่องที่ว่ามีคาสิโนอยู่ทางแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าประเด็นหลักๆ เนาะพี่น้อง เงินกีบเฮาแบบอยู่หั่นใช้บ่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะรับแต่เงินบาทอย่างเดียวเนาะ ถามหมู่แบบเขาเจ้าอยู่แขวงบ่อแก้วเนาะ ที่แบบว่าเขาเจ้าเคยใช้ชีวิตแบบไปซื้ออาหารการกินก็มีแต่การคิดราคาอาหารต่างๆ เนาะพี่น้อง เป็นเงินบาท ฉะนั้นแล้วเงินบาทคือเงินแบบอันดับหนึ่งเนาะ ที่ว่าคนลาวเฮาแบบนิยมใช้ แล้วก็เป็นเงิน เป็นค่าเงินที่ค่อนข้างว่าคนลาวแบบให้การยอมรับเนาะพี่น้อง ถือว่าถือไว้ก็บ่เสียหาย แบบว่า สามารถแลกเป็นเงินบาทได้ ก็เป็นเงินที่ค่อนข้างว่ามีอิทธิพลเนาะพี่น้อง แล้วก็มีคุณค่าที่แบบว่าบ่สามารถแบบว่าลด เงินแบบค่อนข้างว่าบ่เฟ้อได้ง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็คือเงินไทยเป็นเงินที่มีอิทธิพลแบบค่อนข้างสูงหลายเนาะ ซึ่งว่าถ้าเฮามีเงินกีบหลายๆนี่ บ่าวนุยังแบบค่อนข้างว่าจะแลกเป็นเงินบาทไว้เนาะ เพื่อหยัง เพื่อแบบค่าเงิน คือทุกวันนี้เนาะพี่น้อง เงินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ขนาดเรทนอก อันนั้น ขนาดเรทอยู่ในธนาคารเนาะพี่น้อง ยังประมาณ 620,000 กีบเนาะ ถือว่า 1,000 บาท เรทนอกจะขนาดไหนพี่น้อง นี่ว่าเรทธนาคารเนาะ ยังส่ำนี้ บ่าวนุบอกได้ว่าเรทนอกนี่ตอนนี้คือประมาณ 670,000 กีบต่อ 1,000 เนาะ ถือว่าเป็น บอกได้ว่าเงินไทยมีอิทธิพลขนาดเนาะพี่น้อง ในการที่แบบว่าชำระสินค้าต่างๆเนาะ หรือว่าจะเป็นการ หรือว่าเนาะพี่น้อง การที่แบบว่าซื้อขาย บ่ว่าจะเป็นรถยนต์เนาะครับ หรือว่าที่ดินต่างๆนี่ก็จะล้วนแต่เห็นแบบเป็นเงินบาทเนาะ ในการที่แบบว่าคนลาวเฮาแบบตั้งราคาเนาะพี่น้อง เป็นหยังอยู่ลาวคือว่าบ่ขายเงินกีบ บ่ขายเป็นเงิน ราคาเงินกีบไปเลย มีแต่แบบค่อนข้างว่าเป็นเงินบาทเนาะครับ เท่านั้นแสน เท่านี้ซอย เท่านั้นแสน เท่านี้แสน หรือว่าเป็นโดลาร์สหรัฐเลยพี่น้อง แต่ว่าเว้าเรื่อง ตัวอย่างว่าเป็นรถเป็นลางเนี่ยก็จะเว้าเป็นเงินโดลาร์เลยพี่น้อง หรือว่ารถจักรเนี่ยก็เป็นเงินบาทเลย รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบอกกระบะเนาะ แต่ว่าขายดินนี่พี่น้อง บอกเลยว่าเป็นหยังก็จึงแบบไล่เป็นเงินบาทเนาะ เพราะว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างว่ามูลค่ามันบ่ค่อยลดหั้นนะพี่น้อง แบบว่าตัวอย่างว่า 100,000 บาทนี่เฮาไล่แบบว่าเงินขึ้นเนาะ เงินขึ้นคือแบบเงินลาวมันแบบมันต่ำอะนะพี่น้อง ค่าเงินของประเทศไทยมันสูงกะบ่เสียหายเนาะ นี่แหละจึงเป็นสาเหตุให้เขาเจ้าแบบค่อนข้างว่านิยมในการที่แบบว่าสินค้าต่างๆก็ต้องใช้เป็นเงินบาท การขายสินค้าบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าการซื้อสินค้าก็ล้วนแต่ไล่เป็นเงินบาทอยู่แล้วเนาะ ในประเทศลาว บอกกันเด้อพี่น้องเนาะ การที่ว่าเงินหยวนเปิดใช้อยู่ประเทศลาวนี่ บ่าวนุยังแบบบ่เคยฮู้เนาะพี่น้องว่าเงินหยวนนี่ 100 หยวนนี่ไล่เท่าไหร่นะ เพราะว่าการที่เฮาเกิดมาเนาะ เป็นคนลาวเนาะ เฮาคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์เนาะพี่น้อง ของประเทศไทย แล้วก็การซื้อสินค้าต่างๆอะนะ ก็ล้วนแต่แบบซื้อเป็นบางครั้งเนาะ เป็นเงินไทยเนาะพี่น้อง อยู่ในประเทศลาวบางครั้งก็ยังมี ตัวอย่างว่าโทรศัพท์เนาะพี่น้อง หรือว่าอิหยังต่างๆนะ ที่บ่าวนุเคยไปซื้ออุปกรณ์ไอทีต่างๆเนาะ เป็นโทรศัพท์ เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นคอมพิวเตอร์เนาะ เป็น iPad ต่างๆ ก็ล้วนแต่เป็นการไล่มูลค่าเป็นเงินบาทเบิด จึงเฮ็ดให้เฮาคุ้นเคยกับเงินบาทเนาะพี่น้อง แล้วก็อยากถือเงินบาทไว้ เพราะว่ามันเป็นสกุลเงินที่ค่อนข้างว่ามีมูลค่าที่แบบบ่ค่อยลดง่ายๆนะ คือบ่าวนุซื้อสินค้าแต่ละอย่างเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์บ่ หรือว่าคอม กล้องเนาะ นี่คือกล้องหน่วยนี้เนาะพี่น้อง ที่บ่าวนุซื้อมาเป็นโกโปร 10 ซื้อมาอยู่ลาวเนาะ ราคาประมาณ 15,000 16,000 นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ จึงแบบเงินไทยมีอิทธิพลหลาย เพราะว่าเป็นหยัง แบบว่าคนลาวเฮาชำระเงินแบบค่อนข้างว่าเป็นเงินไทย ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างว่ามีแบบอิทธิพลสูง แล้วก็มีมูลค่าที่แบบค่อนข้างว่าตายโตเด้อพี่น้อง ตัวอย่างแบบบ่มีลด บ่มีอิหยังนี่เนาะ บ่มีที่จะลดลงอะนะพี่น้อง มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ จึงเฮ็ดให้คนลาวเฮามักสะสมเป็นเงินบาทเนาะพี่น้อง เพื่อนี่แหละ เพื่อเฮาอยากซื้อสินค้าต่างๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นนี่แหละ คือบ่าวนุอุปกรณ์การเฮ็ดยูทูบของบ่าวนุเนาะพี่น้อง บางครั้งก็เฮาอยากได้เนาะ เฮาก็ต้อง บางครั้งเฮามีเงินบาทเนาะครับ เฮาก็ต้องเอาเงินกีบเฮาไปแลกเป็นเงินบาท มันก็มีมูลค่าที่สูงเนาะ ตัวอย่างว่าเฮาซื้อสินค้าหน่วยนี้เนาะพี่น้อง ราคา 10,000 เนาะ แต่ว่าบ่าวนุบ่มีเงินบาทเลยเนาะ ก็ต้องเอาเงินกีบไปแลก ตัวอย่างว่าเรทเงินที่เขาซื้อไปเนาะครับ ตัวอย่างว่าเฮาไปขายหรือว่าเฮาไปแลกนำเขา มันก็เรทประมาณ 1,000 บาท ประมาณ 670,000 แต่ว่าเฮาเอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินบาท มันก็สูง มูลค่าสูงขนาดเนาะ ต้องอยู่ประมาณที่ประมาณ 1,000 บาท เท่ากับ 700,000 กีบ นี่แหละพี่น้อง จึงเฮ็ดให้คนลาวเฮานิยมที่อยากสะสมเงินบาทไว้เนาะ เพื่อแบบ เพื่อเป็นหยัง เพื่อนี่แหละเศรษฐกิจ เพราะว่ามันบ้านเฮาแบบเงินมันบ่คงที่นะพี่น้อง เรทเงินไป ค่าเงินเนี่ยไปนำสกุลเงินของต่างประเทศเนาะ ก็คือไปกับเงินบาทเนาะครับ เงินดอลลาร์สหรัฐนี่แหละ แบบค่อนข้างว่าเฮาก็ต้องไปนำเรทเงินของเขาเนาะ เพราะว่าเป็นหยัง สินค้าหลายๆ อย่างเนาะครับ สินค้าหลายๆ อย่างประเทศเฮาผลิตบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็จำเป็นได้นำเข้าหั้นแหละ ส่วนมากก็จะนำเข้ามาหลาย เกือบ 90% เนาะ ที่แบบบ่าวนุบอกเลยว่าเกือบ 90% ที่ว่านำเข้ามา ก็คือบ่าวนุเว้านะพี่น้องว่าประเทศเฮามีบ่ผลิตสินค้าที่ว่าใช้เอง ก็มีเนาะครับ แต่ว่ามันก็บางครั้งเฮาก็ผลิตบ่เป็นเนาะ แบบคือนี่ได้พี่น้อง กล้องบ่ หรือว่าเครื่องรถยกรถยนต์ต่างๆ เนาะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์บ่เนาะพี่น้อง หรือว่าเครื่องซ่อมนั่นนี่เนาะ แล้วก็เห็นบ่พี่น้อง คนที่ว่ามักไปประเทศไทยเนาะ ไปแต่งรถแต่งหยังอะนะ อุปกรณ์ที่ค่อนข้างว่าไปไทยแล้วมันมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง นี่แหละจึงเฮ็ดให้เขาเจ้าแบบค่อนข้างว่าประเทศไทยคือหนึ่งทางเลือก บ่าวนุบอกเลยว่าประเทศไทยคือหนึ่งทางเลือกสำหรับประเทศลาวเนาะ เพราะว่าประเทศจีน ประเทศเวียดนาม สหรัฐหยังก็เฮาบ่ค่อยที่ค่อนข้างว่าจะคุ้นเคยกับสกุลเงินเนาะ ก็คือนี่แหละ เปิดใช้เงินหยวนเนาะพี่น้อง อยู่ประเทศลาว บ่าวนุบอกเลยว่า คนลาวนี่แบบรู้สึกแบบบ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้อง กับสกุลเงินจีนนะ ค่อนข้างว่าแบบบ่คุ้นเคยเนาะ กับค่าเงินของประเทศจีน ก็เลยแบบนี่แหละ จึงเฮ็ดให้แบบบ่าวนุอยากออกมาว่า การที่เปิดธนาคารเนาะ ที่ว่าเปิดธนาคารใหม่ล่าสุดเนาะ ธนาคาร ICBC เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นธนาคารการชำระเงินหยวนนั่นแหละ ซึ่งว่ามีการเปิดเบิ่งสองสามมื้อหลังนั่นแหละพี่น้อง ก็ถือว่าเป็น เป็นการเปิดที่ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มีระดับนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ไปร่วมงาน แล้วก็หลายๆปัจจัยเนาะพี่น้อง หลายๆแขนงที่ว่าไปเปิดร่วมกัน ก็ถือว่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้ามาลมกันเนาะพี่น้อง นี่แหละการที่แบบบ่าวนุอยากเว้าว่า การที่แบบ นี่แหละครับพี่น้อง จึงอยากให้บ่าวนุอยากออกมาเว้าเนาะว่าการที่ค่าเงินหยวนหรือว่าเงินหยวนสามารถชำระสินค้าต่างๆได้ แต่ก็บ่าวนุบอกเลยว่าคนลาวบ่นิยมแน่นอนเนาะ เพราะว่าการที่แบบถือเงินบาทไว้มันเป็นอีหยังที่ค่อนข้างว่า คนลาวเฮาคุ้นเคยกับสินค้าประเทศไทย แล้วก็เอาของเอาหยังมาแต่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็ต้องเงินบาทถือว่าเป็นสกุลเงินที่ค่อนข้างว่ามีอิทธิพลหลายในประเทศเฮา ค่อนข้างแบบทุกคนเนาะต้องเดินตามนะครับ นี่แหละพี่น้อง ก็คือคนไปหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ เป็นหยังจึงว่าข้ามไปประเทศไทย เพราะว่าหนึ่งมาค่าเงินที่ค่อนข้างว่าสูงเนาะ เงินเดือนสูง จึงเฮ็ดให้คนลาวเฮาค่อนข้างว่าหลายๆคนก็ผันโตเนาะพี่น้อง บางคนก็ยอมทิ้งการร่ำเรียนเนาะ เพราะว่าเรียนจบมาแล้วเนาะพี่น้อง จบสูงแล้วก็ค่อนข้างว่าเงินเดือนไม่พอใช้เนาะ ก็ต้องได้ดิ้นรนต่อไป สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือบ่าวนุอยากออกมาเว้าเกี่ยวกับนี่แหละค่าเงินของประเทศลาว ก็คือการเปิดนำใช้เงินหยวนอยู่ในประเทศเฮาเนาะพี่น้อง ก็บ่มีผลแน่นอน เพราะว่าสกุลเงินของประเทศไทยถือว่าเงินบาทเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างว่าแข็งค่าหลายเนาะ การที่แบบเฮาถือเงินบาทไว้ ถือว่าเป็นอิหยังที่ค่อนข้างว่าอุ่นใจนั่นแหละครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน พ้อกันใหม่โอกาสหน้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย